นะครับ วันนี้จะมาลอง ทำ LED กระพริบ ด้วยไอตัว STM32 Cube MX แล้ว Export ให้เปิดใน Creo Vision 5 นะครับ ขั้นแรกเลย ก็ ต้องเปิดตัว STM ขึ้นมาก่อน แล้วกดที่ New Project เลือก ซีรีส์ของตัว ชิปนะฮะ อันนี้ผมจะใช้ F4 Discovery Board ฮะ เป็น ตัวนี้นะฮะ ที่เป็น 32 FC29 i Discovery หน้าตาบอร์ดก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าจะไม่แสดงไฟกระพริบให้ดูนะ แค่จะบันทึกไว้เพื่อดูนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มี หน่วยความจำ Flash Memory ที่เราใช้โปรแกรมก็ประมาณ 2 เมกนะฮะ แล้วก็ แรมนะครับ 2K ไบต์นี่สามารถรันโปรแกรม หลาย ๆ ตัวได้เยอะ แล้วก็ใช้กับจอทัชสกรีนจอ LCD ได้ ส่วนขามันก็จะประมาณ 144 ขา นะครับ ตัวนี้จะมีแถมST Link V2 มาแล้วครับ เป็นตัวโปรแกรม ภายในบอร์ด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวโปรแกรมเพิ่ม ในนี้เขาบอกว่าสามารถใช้ Embed ได้ ซึ่งเราก็ยังไม่เคยลองดูนะฮะ แต่เขาก็บอกว่ามันต้องใช้กับ STM Link ver 2B Only เท่านั้นนะฮะ ก็ จะมี หลักๆสำคัญก็จะเป็นจอที่แถมมา รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้เหมือนเขียน test กับจอโดยเฉพาะ แล้วก็จะมี SDRAM 64 เมกะบิต จะใช้กับ จอเลยเฉพาะ เพื่อที่จะเก็บไฟล์ เก็บ hex ของตัว Data ที่เป็นภาพนะครับ LED 1 LED 1 นะฮะ พอร์ต GPIO D1 เป็นของ USB Communication ก็จะมี USB ข้างล่าง ที่สามารถต่อได้ แล้วก็ มี USB นะ ไฟที่ไว้ test ก็จะมี LED 3 LED 4 เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียนให้ 2 ตัวนี้กระพริบ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นของ USB เหมือนกันนะ ก็จะมี button 2 ตัว นั่นคือ user button กับ reset button button ที่จะใช้จริงๆก็คือ user button นะฮะ ตัวนี้ เราจะใช้แค่มัน ใช้ในการกดนะฮะ reset button ก็จะเป็นปุ่มมาตรฐานของ controller อยู่แล้ว มีทุก controller นะฮะ detail พื้นฐานก็จะประมาณนี้ ไปเราก็จะมาดูตัว ว่าเรา จะทำให้สามารถเขียนไปที่ตัวบอร์ดแล้วก็ใช้โปรแกรมให้มันง่ายที่สุดยังไง เรามาถึงตรงเลือกซีรีส์แล้วก็ เลือกชิปนะฮะ ตรงนี้มันเขาจะบอกว่ามันเป็นชิปที่ 429 นะที่เราดูกันเมื่อกี้ก็คือ 429 ZIT 6 งั้นเราก็เลือกไปที่ ZIT X ตัวนี้ เราสามารถเลือกแบบบอร์ดก็ได้นะ แต่ผม ว่าใช้แบบนี้น่าจะ work ที่สุด แพ็กเกจตรงนี้ไม่ต้องเลือกแล้วนะฮะ เสร็จแล้ว เราก็ กดโอเคไปฮะ จอ เป็น solution ต่ำ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง จำเป็น ที่จะต้องกด enter ไม่ได้นะ กด แท็บเลือกก่อน ทีนี้นะเราต้อง auto hidden จอก่อนครับ ก็กดโอเคได้ ตัว mCube ก็จะทำการ compile แล้วก็สร้างส่วนช่วงแรกให้เรา อันนี้ เรามาดูนะฮะ เราจะเลื่อนเรา ให้คลิกเมาส์ทางด้านซ้ายนะ มันก็สามารถเลื่อนได้ แล้วก็จะไปดู LED ครับ ตรงนี้ Green กับ Red LED 3 กับ LED 4 ฉะนั้น เราก็จะตั้งที่ PD 3 เป็นแบบ output ก่อนนะฮะ แล้วก็ PD 4 นะ เป็น output แล้วก็ PD 3 เป็น output ไปดูที่ clock config ช่วงนี้ตอนนี้ยังไม่ต้องไปสนใจกับตรงนี้นะเพราะเราไม่ได้ใช้ clock อะไรที่เป็น speed ที่มีความเร็วสูงมาก ต่อไปก็ ตรง configuration นะฮะ configuration เราจะดูอะไรบ้าง เราก็จะมาดูว่า GPIO ตั้งถูกไหม ตั้งส่วนมากก็คือ ตรงนี้นะ pin stack ก็ low เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ register อะไรมาก ก็ไม่ต่างจาก ตัว พวก 8 บิตทั่วไปนะครับ output push pull ก็คือ ไปหาอ่านตามเว็บทั่วไปได้นะ มันจะบอกอยู่ว่ามันคือตัวอะไร มันก็ ประมาณว่าเราต้อง ต่อออกไป สถานะอันนี้คือ low แล้วก็ตรงนี้ ไม่มี pull up pull down ก็คือเป็นภายในนะฮะ ที่เราสามารถตั้ง config มันเป็น pull up หรือ pull down pull up ก็คือสถานะที่มันเป็น high เป็น 5 โวลต์ pull down ก็คือสถานะเป็น low หรือ 0 โวลต์ อันนี้คือถ้าเป็นของ STM ก็จะมี speed ก็คือ clock ที่เราจะจ่ายให้มันนะฮะ ตรงเนี้ย ที่จะทำการจ่ายมาที่ สัญญาณที่เป็นขา ตรงช่วงนี้ขาของ ตัว controller อันนี้ก็ ตั้งเป็น low ฮะมันก็ไม่มีความหมายอะไร แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ 8 บิตก็ยังใช้ได้ พอตรงนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันก่อน ก็จะมากดที่ตัวนี้ฮะ ตัว Project Setting นะฮะ ก็เลือกจุดที่เรา ต้องการที่จะ วางมันลงไป เราก็จะวางไว้ที่ ID System นะฮะ ชื่อโปรเจกต์ก็ตามเลยครับ Blink ครับ แล้วก็ เราจะเว้นวรรคไม่ได้นะฮะ เราจะใช้ ตัว scroll bar เพื่อที่จะ ให้สามารถ เป็นจำได้ง่ายๆ แล้วก็ ตั้งชื่อที่ ดูง่ายฮะ อันนี้เราก็บอกว่าจะใช้ MDK ARM 5 มันก็คือ Keil แล้วฮะ Keil เวอร์ชัน5 ดูรายละเอียดเรียบร้อยกดโอเคครับ ถ้า ตรงนี้ใครยังไม่เคยอัปเดตไว้มันก็จะให้ขึ้นอัปเดตครับ แล้วก็จะใช้เวลาในการ compile สักพักหนึ่งนะฮะ